เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 18 นิยามประชาธิปไตยที่ว่าประชาธิปไตยคือการจัดโครงสร้างเชิงสถาบัน โดยผู้ปกครองได้อำนาจในการตัดสินใจทางการเมืองมาจากการแข่งขัน เพื่อให้ได้รับคะแนนเสียงจากประชาชน นิยามดังกล่าวมีการเน้นเรื่องใดเป็นสำคัญ 1. วิถีชีวิต 2. การเลือกตั้ง 3. สถาบันการเมือง 4. อุดมการณ์ทางการเมือง 5. คุณสมบัติส่วนตัวของผู้ปกครอง ข้อนี้นะก็ยังอยู่ในเรื่องของกฎหมายและรัฐศาสตร์อะไรพวกนี้ถูกไหมถามเกี่ยวกับประชาธิปไตยนะ ขอย้ายขึ้นมานะ ประชาธิปไตยคืออะไรนะ ประชาธิปไตยเนี่ยคือการที่ประชาชนทุกคนนะมีส่วนร่วมในการปกครองนะ มีสิทธิในการที่จะออกเสียงนะ แล้วทุกคนเนี่ยก็จะต้องรับฟังเสียงของกันและกันนะ โดยยึดหลักเสียงข้างมากนะ และไม่ละเมิดเสียงข้างน้อยนะ ประชาธิปไตยเนี่ยจะให้ความเท่าเทียมกัน ให้สิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกันนะ มีความเสมอภาคนะ ถึงเรียกว่าประชาธิปไตยนะ ซึ่งในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า นิยามประชาธิปไตยที่ว่า ประชาธิปไตยคือการจัดโครงสร้าง เชิงสถาบัน โดยผู้ปกครองได้อำนาจการตัดสินใจทางการเมือง มาจากการแข่งขัน เพื่อให้ได้รับคะแนนเสียงจากประชาชนนะ เขาหมายถึงว่าการที่ประชาชนนะ ออกเสียงเพื่อที่จะเลือก การที่ประชาชนเนี่ยออกเสียงเพื่อที่จะเลือกผู้ปกครองนะ เพื่อให้ผู้ปกครองคนนี้ ได้มีอำนาจในการตัดสินใจทางการเมืองนะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยมันถามตรงๆเลยถูกไหม เขาถามว่าในเรื่องใดเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งชัดเจนเลย3บรรทัดนี้เนี่ยคือเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งเนาะ การเลือกตั้งเนี่ยคือการที่ประชาชนนะลงคะแนนเสียงเพื่อที่จะเลือกผู้ปกครองนะ ให้ผู้ปกครองเนี่ยมีอำนาจในการตัดสินใจทางการเมืองนะ ว่าจะเอายังไงดีเดินหน้าประเทศยังไงดีทำยังไงดีอะไรอย่างนี้ถูกไหม ซึ่งอย่างในประเทศไทยเนี่ยเป็นประชาธิปไตยทางอ้อมนะ คือการที่ประชาชนลงคะแนนเสียงเพื่อไปเลือกสว สส ไม่ใช่สว การที่ประชาชนลงคะแนนเสียงเพื่อไปเลือกสสนะ เสร็จแล้วทีนี้สสเนี่ยก็จะลงคะแนนเสียง กับสวทั้งหลายแหล่เนี่ยเพื่อไปเลือกนายกนะ ถึงเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยทางอ้อมนะ ถ้าทางอ้อมเนี่ยก็คือประชาชน พูดผิดก็คือ ประชาธิปไตยทางอ้อมเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยจะเป็นนายกนะ ก็คือมาจากการเลือกของสส แต่ถ้าประชาธิปไตยทางตรงเนี่ยเขาจะเรียกผู้ปกครองว่าประธานาธิบดีนะ คือการที่ประชาชนลงคะแนนเสียงเลือกผู้ปกครองเลยทันทีนะ ก็คือเลือกประธานาธิบดีถูกไหม ซึ่งของประเทศไทยเนี่ยเป็นทางอ้อมนะ ทวนอีกทีหนึ่งก็คือประชาชนเรียกสสและให้สสไปเลือกนายกกันเองเนาะ และนายกเนี่ยก็จะมีอำนาจในการตัดสินใจเดินหน้าประเทศทำทุกอย่างนะเกี่ยวกับ ประเทศเนาะ ข้อที่ 18 นะ เลยตอบข้อที่ 2 ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่า เราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่นะคะ